ครับก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาส่งเรือ กระบะซิ่งนะครับ
อ่ะผมว่าแดงแล้วมันลาบปากก็ต้มฝาผมมีอ่ะ บ้านผมอ่ะ
กระบะซิ่ง6 ศอกนะครับ วันนี้ไม่ได้หงายครับฝนตก
ป่าก่อนแม่ละต้มป่ากะต้มหัวโอ้ป่า
แดงว่า
ท้ายเรือ 95 เซนนะครับ
บ่แน่ ดีเดียวเหรอ
รีวิวรีวิวเจ้าของเจ้าของ
นี่เจ้าของครับ น้อยแม่ต้านครับ
เออถ้าสองอย่างอีกากต้องการนี่เลีย
แต่ก็รีวิวไว้
ครับอำเภอท่าสองยาง
ไกลไหมไกลไหม
ก็จะก่อยปล่อยไม่เก็บมือไปก่อยในนี้มันอะไร
เป็นเรือกระบะซิ่งนะครับ 6 เมตรวันนี้ไม่ได้หงายให้ดูนะครับ
ที่ลูก
เดี๋ยวเอาไปผสมกับ
นี่
ตอนหงาย
ที่กลาง
ฝนตก
ไปส่งไปร้อยเอ็ดติดยาน้ำมึงบอก
นะท่านใดสนใจเรือแบบไหนก็ติดต่อกันมาได้นะครับ กระบะซิ่ง 6 เมตรนะครับลำนี้ท้าย 95
ทุกคนความว่าสวนบอก
เบอร์โทรศัพท์ 0817744693 นะครับลูกยืนเรือเลดนะครับผม
อะไรอะ
แค่มีคนนั้นบอกบ้านเหนียวไม่ใช่บ้านเหนียวสองคนสามคนนั้น
อันนั้นนี่ยกไปที่แปะนะเยี่ยมหมอยอ่ะอันนี้ยกแปะ
วันไปให้ข้าวกับบัว
อันนี้ลงน้ำมันจะดูดอะ
นะ
อันนี้ลงน้ำมันไม่ใช่ อันนี้อันนั้นมันลงน้ำ เฮียม้อยอ่ะ
โอเคครับนานาท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ
ตอนนี้ปิ้น
ว่าจะเอาเรือแบบไหน
แค่หกคนแปะที่น้อย
นะครับ
ที่ยา
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับฝนตกแล้วครับ
อันนี้ถ้ามันทำกลาง
แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับขอบคุณนานาทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม
มียาละเชื่อมอย่างเดียวละ
มียาที่ไหนหมอน
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เชื่อมอย่างเดียวก็
เที่ยมกะ
โอ้เชื่อมูดีจ้ะ
ยาก็ได้เฮียเลยครับ
มันมี
เลดนะอันนี้เป็นเลดนะ
สแตนเลส
แต่เลดนะอันเนี้ย
ยาก็น้อย ยาก็เที่ยมอย่างเดียว
เดี๋ยวเป็นบ่อนี้แล้ว